โอเคครับ หลังจากที่ผมนะกินข้าวเสร็จแล้วหมูสะเต๊ะนะ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์นะครับ จากร้านวิทวะหวานมา ร้านนี้เขาทำไดฟูกุนะ แล้วก็ทำขนมอีกเพียบเลยอะ เดี๋ยวมันตอนนี้ที่ผมมีเนี่ย ผมมีสีแดง เขียวแล้วก็เหลือง เดี๋ยวผมจะมาลองสีแดงแล้วกัน เพราะว่าผม คิดว่านะ น่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่หรือเปล่า เดี๋ยวลองกินดูนะ ก็ เขาก็ทิ้งนะครับ ทั้ง เอ่อเบอร์โทรแล้วก็เฟซมาให้ด้วยนะครับ ชื่อเพจวิทวะหวานบายลูกจันนะ ก็ใครที่แบบอยากจะลองสั่งไดฟูกุของชาววิทวะก็ไปลองไปลองโดนกันได้นะ เฮ้ยน่าจะน่าจะเด็ดว่ะเนี้ย ให้มา น้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะ เดี๋ยวผมลองสัมผัสเนื้อแป้ง เนื้อแป้งค่อนข้างนุ่มนะครับ อืม เยี่ยมครับ อร่อยมาก อืม คือสตรอเบอรี่อ่ะถือว่าค่อนข้างสดนะ แล้วก็ ไอตัวเนื้อถั่วแดงของไดฟูกุอ่ะรสชาติแบบกำลังดีไม่หวานไม่ไม่ไม่เค็มเกิน อืม ใช้ได้ ผมเองเป็นคนชอบกินไดฟูกุมากเลยนะตอนไป เกาหลีญี่ปุ่นอ่ะกินตลอด ไดกุไดฟูกุไทยเนี่ยตัวแป้งตัวมันเลยเนี่ยไม่แพ้ชาติพวกนั้นเลยนะอาจจะมีแค่แบบสตรอเบอรี่ที่ทางนึงเขาจะหวานกว่านิดนึงแต่ว่าผมว่าของไทยก็อร่อยไม่ไม่แพ้กันเลย อืม อืม ใครนะครับที่ชอบนะครับ ตามไปกดเพจไลค์กดเพจเขานะครับ ก็ลองตามไปสั่งดูนะรสชาติโอเคเลย